เมื่อเราไล่เสียงขลุ่ยในสเกล major ได้แล้วนี้ สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจสเกล major ให้ถ่องแท้เลย และบทฝึก สำหรับการไล่เสียงในสเกล major ไล่ตามลำดับสามตัวโน้ตเนี่ยเหมือนเดิมครับ ไล่ให้ชัดทุกเสียง ตามโน้ตที่ให้ไปเพื่ออะไรครับ เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ของลมของนิ้วของเสียงขลุ่ยของเราให้ชัดเจนแล้วดียิ่งขึ้น สิ่งสิ่งหนึ่งที่ครูย้ำครูเน้นอยู่ตลอดเวลานั้นคือ การเป่าขลุ่ยแนวใหม่นี้ต้องชัดต้องชัดเจน ก่อนที่เราจะเป่าเป็น original style คือสไตล์ตัวเรานั้น เราต้องมีพื้นฐานที่ดีที่ที่สุดเสียก่อน เราต้องเป่าให้ถูกต้องตามพื้นฐาน เมื่อเราสามารถที่จะดึงเอาศักยภาพของตัวเองออกมาได้ มันก็จะทำได้ดีนะครับ ดู วิธีการไล่ทีละสามตัวโน้ต โดยเอาสเกล major มาใช้ครับ พยายามให้ไล่ให้ชัด ทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ ฝึกต่อไปครับ เทคนิคการฝึกการไล่เสียงนะครับบางทีเราเป่าไปมากๆไล่ไปมากๆเนี่ยจะทำให้เราเครียด วิธีผ่อนคลาย ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เป่าให้สบาย มีลักษณะการใช้การเป่าแบบสามตัวโน้ตเอามาร้อยเรียงเป็นเพลง อย่างอย่างกับเพลงตัวอย่างนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ครับ